ตอนนี้อยู่ที่กลางเมืองฮะลาดพร้าวซอยหนึ่งแยกสิบเขาบอกว่าร้านนี้มีจุดเด่นเลยนะฮะคือวันหนึ่งเขารับแค่สองโต๊ะเท่านั้นแค่รอบเช้าโต๊ะหนึ่งเย็นโต๊ะหนึ่งเราอยู่ที่ร้านเฮียบูนซีฟู้ดนะฮะตอนนี้ อันนี้เฮียบูนไหมครับ
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
เป็นคนน้องสุดครับ
เป็นเป็นคนน้องสุดเป็นเป็นน้องน้องเฮียบูนเหรอ
ลูกครับ
อ๋อลูกเฮียบูนเมื่อกี้ก็ผมถามว่าน้องเขาเป็นใครอันนี้เฮียบูนป่ะครับ
สวัสดีครับ
อ่าอันเมื่อกี้ผมถามเขาเขาบอกว่าเป็นคนน้องสุดผมก็ถามว่าน้องเฮียบูนเหรอ
น้องอย่าบูนเนี่ยลูก
นั่นนี่น้องเฮียบูนใช่ไหม
แอดมินครับแอดมินแอดมินเทียม
เนี่ยแอดมินอ่าเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูครัวนี่บรรยากาศเขาจะเป็นแบบบ้านๆเลยนะฮะ อ๋อนี่ อันนี้อันนี้คือครัวแหละฮะ ครัวร้านอาหารน่ะจริงๆถ้าจะมาทานที่ร้านเนี่ยต้องโทรมาจองก่อนนะครับเพราะว่าเขารับแค่สองโต๊ะแล้วก็ไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะพอหรือเปล่านะครับโทรมาจองโทรมาถามก่อนว่าวันนี้มีอะไรทานบ้างเมนูอะไรบ้างนะครับอันนี้คืออะไรฮะ
กุ้งลายเสือครับ
อันนี้กุ้งลายเสือฮะ นี่กุ้งลายเสืออันนี้ก็บอกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านเฮียบูนซีฟู้ดเขาบอกว่าสดด้วยนะฮะสดใหม่ๆเลยอันนี้วางไว้ก่อนอันนี้หมึกหมึกอะไรพี่
หมึกหอมย่างค่ะ
โอ้โหหมึกหมึกหอมย่างอันนี้คือสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ชื่อ
โตโต้ครับ
โตโต้เคยดูเทป
ครับ
พี่หม่อมเว้ยแล้วเห็นโตโต้อันนี้หน่อไม้ทะเลเจียน
แต่ยังไม่ราดน้ำแดงนะครับ
อันนี้เจียนกับลูกชิ้นอะไรลูกชิ้นกุ้งป่ะ
ลูกชิ้นกุ้งครับ
อันนี้ครับเห็นไหม นี่ผมแนะนำเมนูให้นะฮะกับร้านเฮียบูนซีฟู้ดว่ามีอะไรทานน่าทานนะฮะดูถึงความน่าทานเพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยเราจะหาของกินแบบสดๆดีๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยดีกว่านะฮะนะลองชิมหน่อยนี่น้ำแดงของเขา
ก็เอง
หนูไอ้หนูโตโต้เอ้ยฝีมือเองไม่ธรรมดาว่ะ
ฝีมือเอ็งไม่ธรรมดาว่ะ
อันนี้ฮะกุ้งลายเสือนะฮะ นี่จิ้มจิ้มซีฟู้ดของเขา
อืม
ตัวกุ้งเนี่ยแน่นแล้วก็สดด้วยอร่อยมากแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาอันนี้ไม่หวานจะออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดแบบรสจัดดีอันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดปู
ก็เดี๋ยวรอปู
ลองครับ อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากๆตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดอะนุ่มมากแล้วกลิ่นปูคือไม่ไม่มีความคาวเลยคือหอมแล้วก็ตัวน้ำจิ้มอะพอจิ้มเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วอะคือมันคือมันโคตรชูรสกันเลยแบบทำให้รสของก๋วยเตี๋ยวหลอดอะอร่อยยิ่งมากยิ่งขึ้นนะ อืม เรากินตรงนี้นิดนึงแล้วไปนะฮะอันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งที่อยู่ในเป่าฮื้อเจียน อืมลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก
ไปจ้า
มาลองที่นี่มีประมาณกี่เมนูนะฮะ
สามสี่สิบ
สามสี่สิบเมนูนะฮะถ้าใครไม่เชื่อว่าอร่อยไม่อร่อยอะลองสั่งไปลองดูเองเพราะผมบอกแล้วว่าถ้าผมบอกอร่อยคุณอาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่สำหรับผมผมกล้ายืนยันเลยว่าอร่อยเดี๋ยวผมไปรอที่ที่ที่โต๊ะแล้วกันรบกวนนะฮะ
ครับ
อันนี้ฝากไปเดี๋ยวเขาไปลองในเดี๋ยวมา อร่อยวะโคตรอร่อยอ่ะ มาเต็มโต๊ะมาเต็มโต๊ะ เฮ้ยเรื่อง
ไม่ซีเรียส
บ้
ไม่ใช่พี่กาย
มันนี่
าไม่ซีเรียส
นะหมายถึงพี่ยังไม่ซีเรียสใช่ไหม
อ๋อกูไม่ซีเรียสกูไม่ซีเรียสกูไม่ซีเรียส
แต่กินหมดอะกูซีเรียส
เอ้าเข้ามาดิรออะไรเล่าโอ้โห
มาแล้ว โอ้ ก็ยืนดูอยู่ว่าจะทำทำอะไร
ไปยืน อ๋อไม่ไม่ไม่มีเข้ามาเลยโอ้โหรออะไรนี่กายกับฮา
โอ้
สวัสดี
รุนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่ง
สวัสดี
ครับ
นั่ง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 
ค่ะ
พอดีรอฮารุติดผมม้าอยู่เนี่ยโอ้โหโคตรนานเลย
มาปลอมค่ะหัวต้องเซลยันหัวม้าปลอม
ร้านนี้เว้ยกายฮารุคือเขารับแค่เช้าโต๊ะเย็นโต๊ะส่วนมากเขาจะทำเป็น Delivery
แสดงว่าแพงมาก
หมึกนี้หนึ่งกิโล
หนึ่งโลหนึ่ง
หนึ่งโล
แปดร้อยบาท
อ๋
อุ้ย
อันนี้ก็โอเคนะโอเคโอเคนะฮะ
อโอเค
ไม่ไม่ถือว่าแพงเลย
กุ้งลายเสือแบบเกรดพรีเมียมนะครับนี้
พรีเมียม
พันหกต่อหนึ่งกิโล
พันหกโลหนึ่งกุ้งลายเสือ
อ่า
เอาก็ไม่แพงจะแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพถ้าอันเนี้ยแปดร้อยบาท
อืม
แล้วคุณภาพไม่ได้อันเนี้ยถือว่าแพงผมเตรียมท้องมาแข่งกินกับคุณพีทเลยนะ
อืม
โอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอกาย
กล้าไปท้าเขา
เห็นเห็นเห็นช่วงนี้กินน้อย
ลองลองชิม
ๆอือหือ
น้ำจิ้มทำเองปะคะเฮีย
ซื้อซื้อมาหน่อยอย่างนี้
อันนี้ลูกลูกเขาทำ
อืม
ลูกชายคนโตเขาทำ
อ้าวนี่คือร้านชื่อว่า
เฮียบูน
เฮียบูนแต่ตอนนี้ส่งต่อไม้ให้ลูกแล้วเหรอคะเฮีย
อุ้ย
ครับ
หรอ
ตอนนี้เฮียเกาะลูกกิน
เออ อ่า
อ๋ออุ้ยก่อนลูกกินเหมือนใครอ่ะ
เหมือนพวกเราเลยว่ะ
เออเนาะ
เออปลาเก๋าสามรสอืม
โอ้โห
อืม
เฮียปกติเฮียให้น้ำซอสปลาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ
อืม
อืม ไม่ทันรู้
อืม
ปากใหญ่ว่ะไม่เหมือนตัวมึงเลยวะ
ง่าย ตอนมันโตมันโตแค่ปาก
<laughs> ตัวไม่โต
นี่
มันดีนะ
ลูกชิ้นกุ้งแบบของแท้นะมีตัวกุ้งอยู่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะสองสามตัวเลยนะเนี่ย
อันนี้มันกุ้งอะไรนะเฮีย
เอ่อกุ้งทะเลเป็นกุ้งโอคักบางกุ้งก็เป็นกุ้งทะเลขาว
เป็นกุ้งทะเลขาวถ้ามีเมนูไหนที่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ชอบอย่างกายฮารุกินใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยในความรู้สึกเรานะ
อืม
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 ว่าต้องปรับอ่ะเฮียเขาบอกว่าเขาน้อมรับฟังนะเพราะว่าเขาจะได้ไปปรับปรุง
แสดงว่าเฮียดูอร่อยเด็ดเข็ดดอย อืม
ปูเป็นใช่ไหมคะปูเป็นดองเหรอคะ
ปูเป็น
แล้วปูตายทำมันไม่หวาน
โอ้ เฮ้ย
คำนี้ขึ้นเลย
ดูดูแล้วตายแน่ๆฮะเอาเลยฮะ
นี่สองไป จริงเหรอ
หวาน
หวานมากไม่มีกลิ่นคาวเลย
ผมชอบปูดองที่มันไม่ฟีดอ่ะเคย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
เคยกินปูแล้วเวลากัดไปแล้วเป็นน้ำแข็งข้าง
มี
เออ
ในไหม
มีมีเกล็ดเกล็ดออกมาใช่ไหม
เออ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 
ไม่ใช่เลยอ่ะอืม
แต่อันเนี้ย หลังทีมข้างในอ่ะคือเขาจะตายกันทุกคนเลยครับเขานั่งแบบ
ฮะ ก็ไม่ดิตรงข้ามก็มีอาหารตามสั่งอ่ะ
คือมึงเอาแบบนี้เลย
สดมาก
โหดมาก
อุ้ยอร่อยอร่อย
หวานมาก
ก็ตักนะ
สำหรับเมนูนี้นะป
อ่าฮะ
ู
นี่นี่ฮะ
ไข่ดองนะฮะร้านนี้นะถือว่าเด็ดครับ
นี
เฮ้
่
ย
เฮ้ยนี่ผมไม่ได้บังคับให้มันยกนิ้วนะไม่ได้บังคับนะผมให้เขาพูดออกมาจากใจนะฮะ
เด็ดจริง อันนี้ปูใช่ไหม
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวหลอดปูอ่าลองดู
อ่า ปูเยอะมาก
ก๋วยเตี๋ยวหลอดโคตรปูต้องอย่างนี้
ปูมาก ถ้ามาที่นี่แล้วสั่งอันนี้อย่างเดียวอ่ะบอกได้เลยว่าบางคนจะบอกหวานเกินไป
เพราะว่าต้องบอกนิดนึงเว้ยไก่น้ำน้ำจิ้มที่ใส่ใส่กับก๋วยเตี๋ยวหลอดอะส่วนมากอะมันก็จะต้องอมหวาน
อืม ใช่
แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้ากินอะแล้วคู่กับซีฟู้ดด้วย
อื
ถูก
แม่งจะโคตร
ม
กำลังจะบอกเลย
อร่อย
อ่ะอย่าหยุด
ว่าเรากินซีฟู้ดเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนี่ย
เออ
อืม
บางทีมันเลี่ยน
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะเผ็ดกับเปรี้ยวพอกินอันนี้ไปปุ๊บ
อืม
ตัดหวาน
กลับมากินพวกนี้ต่อได้สบายเลยอ่ะ
นี่อ่ะ
โอ้
เฮ้ยแต่นี่อร่อยอ่ะ
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
เออปูอร่อยมาก
อืม
อืม
เนื้อปูผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่
โอเคนะแต่มันเข้มข้นได้มากกว่านี้เหมือนกันสำหรับหนู
อืม
เออใช่
แต่แต่ถ้าถามถึงเนื้อปูอ่ะมันเยอะมาก
เยอะมากบางร้านนี่มีแต่เหมือนไข่อ่ะ
มีแต่ไข่ มีแต่ไข่
อืม
อันเนี้ยมีแต่ปู
อันเนี้ยมีเนื้อปู
อืม
คือถ้ามันจัดทุกอย่างบางทีมันก็เยอะเกินไปนะ
บางทีถ้าจัดหมดจัดหมดจัดหมดอ่ะมันจะกินไม่หมดไง
อืมอืม ใช่ใช่ใช่คุณคะ
อืม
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 นี่คือกุ้งอะไรคะอีกนิดนึง
กุ้งลาย
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
ใหญ่กว่าหน้าแล้วล่ะเธอดูสิใหญ่มากจริงๆ
อืม ใหญ่ฮะ
ใหญ่แต่กุ้งลายเสือหัวมันจะไม่ได้มันแบบเหมือนกุ้ง
หัว
ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำใช่
แม่น้ำอ่า
นี่เอาจริงไหมกินตัวเดียวก็อิ่มแล้วนะ
อืม
แน่นไหม
แน่นเนื้อกุ้งเขา
โอ้โหแค่ตอนแกะ
กรอบเลยอ่ะ
ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก
เออจริง
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดดีจริง
ชอบตรงที่ไม่อมหวานเลยอ่ะ
ๆอืม
อ่ะน้ำจิ้มมาน้ำจิ้ม
โอ้ ยน้ำลายจริงว่ะอร่อยจริง
แล้วเราก็จะจิ้มลงไปแบบนี้ อืม
แน่นไหม
อืม
อืม
แน่นมาก
นี่ปลาเก๋าใช่ป่ะ
ไม่ไม่เก๋าเก๋าจะอยู่ตรงนี้เหรอ
อ๋อเป็นปลาเก๋าที่ตกด้วยเบ็ด
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้ไงคือเออไม่หวานแหเป็นแบบตกมา
อืม
เอาจริงนะกินมาเกือบครบทุกอันนะ
อืม
ยังติดใจอันไหนที่สุด
ปูพี่เชื่อว่าเราชอบปูอันนี้คืออะไรฮะเฮีย
ต้ม
หมึกอบโหระพา
ชื่อแปลกเนาะ รสชาติคุ้นเคยไหม
เหมือนต้มยำ เหมือนต้มแซ่บอะ
อืมเหมือนต้มแซ่บคล้ายๆ feel ต้มแซ่บกายชอบอะไรที่สุดก่อน
ตรงที่สุดเลยเหรอ
อ่า
จัดอันดับอะจัดอันดับเออ
เอาจัดอันดับให้ตัวเองเลย
เออจัดอันดับ
อันดับที่หนึ่ง
เออ
ปูไข่ดองอันดับที่สอง
โอ้
ต้องเป็นอันนี้ว่ะ
อันนี้นี่ไม่ร้อนนี่อร่อย
อันเนี้ยอันเนี้ย
อืม
อร่อย
อันเนี้ยเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะของกายอันนี้ที่หนึ่งนี่สอง
สองสามนี่
เอาส่วนตัวไปเลยถ้าคนสามคนพูดในทิศทางเดียวกันอ่ะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่ามาเขารู้แล้วว่าเขาต้อง
แสดงว่ามาถึงแล้ว
ผมว่าอันนี้สามอ่ะ
สั่งอะไรแน่ เอาวะ
พี่หนึ่งอันไหน
เอาพี่เลยป่ะ
เออ
พี่หนึ่งพี่ให้นี่
เออเหมือนกันเลยว่ะ
อืม
ปูเขาอร่อยมาก
ปู
ปูอร่อยจริงๆ
สองเหรอ
สองพี่พีทให้อะไรอันนี้ปะอ้าวเหมือนกันเลยว่ะ
พี่ก็พี่ก็ให้เหมือนกันเลย
สามนี่มันก้ำกึ่งมาก
มาก
คือคือจริงๆอ่ะคือจริงๆของเขาอะอร่อยหมดอยู่แล้วแหละคือ
เลยอ่ะ ใช่ใช่
อ่า
คือกินได้ทั้งหมดอ่ะอันนี้กินได้ทั้งหมดกินได้ทั้งหมดเออ
ได้ทั้งหมดเลยเออมันอร่อยทุกมันยากตรงที่ว่ามันอร่อยทั้งหมดอ่ะ
เราต้องเลือกออกมาสามอันดับอ่ะอืม
เออ เอาพี่พีทสามอันไหนอ่ะ
หนูให้อันนี้เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันมันมันแปลก
อืม
มันเหมือนแบบมันกินตัดได้อ่ะเออให้
เออ
เดี๋ยวถ้าถามพี่อ่ะหนึ่งสองสามมารู้เลย
เหรอ
เออ
เอ้
มันคือว่า
ยเธอมันนอกคอก
เออ
ไม่ให้เพราะว่ากินอ่ะถ้ากินตัวนี้ไปแล้วอ่ะมันจะทำให้กินไปอีก
ได้ดีขึ้นเออ
ไปอีกเพราะรสหวานมันจะช่วยตัดของเผ็ดไปอีก
อืม
อันนี้ไลน์ไลน์ add ของเฮียเลยป่ะ
ใช่ครับ
แอด เอช บี Seafood
อ่า
อ่าแล้วก็
เบอร์โทรข้างบนเป็น Facebook
มีเพจด้วยไหมที่ร้านครับ
ครับเพจร้านอาหารเนี่ย
นี่ไงร้านอาหารเฮียบูน
นี่ร้านนี่เฮซี
อ่า Facebook
ซีฟู้ด
ฟู้ด
มีเพจร้านอาหารเฮียบูรณ์ซีฟู้ด
อ่า
แล้วสนใจอะไรหรือดูอยากดูเมนูอะไรเข้าไปดูที่เพจเขาอยากจะรู้ว่าเขาจัดส่งอะไรยังไงอ่ะโทรถามที่ร้าน
ใช่ใช่ใช่
เออง่ายเลย
เออได้ง่ายเลย
แต่คือวันนี้เรามากินเพื่อมา confirm แล้วล่ะว่าคุณภาพได้รสชาติได้
ไม่สิ่งที่พี่มา
ราคาได้
ถ้าใครดูกายกับฮารุนะฮะแล้วก็ชอบในผลงานของเขานะครับแบบอย่าลืมว่าเขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะฮะก็ไปติดตามช่องเขาได้นะครับผมช่องอะไรวะ
กายฮารุไปเลยเดี๋ยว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 
กายครับ ทำการบ้านก่อนไหม โอ้โหกูว่าแล้วมาซึ้งๆช้าๆเนี่ย
ไม่ใช่
ในหัวกำลังคิดอยู่ช่องอะไรวะช่องอะไรวะช่องอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดผิดไงเดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้เลยไปติดตามกายฮารุด้วย
ที่ช่องกายฮารุแฟมิลี่
เอ
นั่นแหละครับผมเดี๋ยวจะมีรายการ
อนะครับ
ใน
หนึ่ง
อืม
ช่องเราเนี่ย
ในช่องเรา
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราจะเชิญพี่พีทไปดีกว่าเป็นแบบ
ใช่
มีจะแกล้งพี่เปล่า
รายการ
เคยได้ยินไหมว่านักเพาะกายเนี่ยคือกินเยอะ
อืม
เคยเห็นไหม
ตัวใหญ่ๆ
เวลาเรา
อ๋อเขาต้องกินเยอะๆ
เยอะๆเออ
เพื่อที่จะกล้ามใหญ่เราก็จะเห็นว่านักเพาะกายหนึ่งคนมีจานอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืมอ่าอ่า อืม
คราวนี้เราก็เลยมานั่งดูว่าจะสู้กับนักเพาะกายไหวไหม
บอกเลย
เออว่า
ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
รักเพราะกายสู้พี่ไม่ไหวหรอก
รักรักเพราะกายสู้พี่ไม่ไหวหรอก
เอ้ยแต่มันไม่ใช่แค่คนสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เออ ให้จะให้ พี่พีทคนเดียวไปกินกับนักกล้ามนะเพราะไก่คนเดียวมันก็ยังไงอยู่พี่พีทคือรู้อยู่แล้วว่ากินเยอะ
เออ ก็เลยจะพามาทั้งยิมเลย
เราเนี่ยนะไม่ไม่เออเราจะพามาทั้งยิม
โอ้โหมันโหดขนาดนี้เลย เอาฮะก็ใครดูเทปนี้แล้วนะฮะก็จริงๆแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันร้านเฮียบูนซีฟู้ดสำหรับคนที่อยู่ในย่านใจกลางเมืองลาดพร้าวนี่เขาเรียกอะไรพร้าวซอยหนึ่ง
อืม ซอยหนึ่ง
ไอหนึ่ง
แยกสิบนะฮะ
อ่า
แวะมานะครับหรือว่าถ้าไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเข้าไปที่ Facebook ของเฮียบูนซีฟู้ดนะครับแล้วผมก็บอกได้เลยว่าร้านเขาอร่อยมากๆนะฮะอยากให้มาลองดูด้วยตัวเองถ้าเกิด
บิบินใครเคลียร์อันเนี้ย
ก็เราไง
อ้าวไม่
อ๋อ
อืม
ไม่ตอนที่คุยกันอะชวนมากินข้าว
ชวนกูมาทำไมวะ
ก็ก็ชวนมากินข้าวไง
เฉย
อ๋อก็กินข้าวกัน
ก็กินข้าวกันแต่เราเคลียร์บิลไง
อ๋อโอเค อ่าโอเคโอเค
เออโอเคนะเดี๋ยวให้กายฮารุ เขาเคลียร์บิลเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมฝากด้วยนะฮะเฮียบูนซีฟู้ดนะครับแล้วก็กายฮารุแฟมิลี่นะ
อืม
อ่าค่ะอ๋อ
เคลียร์บิลด้วยนะ
คร
ขอบคุณนะ
เอาขอบคุณครับ
ับ
คะ
ผมขอบคุณ
โชคดีขับรถดีๆนะขับรถ
ได้ได้ครับผมขอบคุณมากนะ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะที่
ครับขับรถดีๆขับรถ
เออไปละ
ที่ชวนมากินข้าวขอบคุณนะ
ดีๆ
ขอบคุณ
คะ
ครับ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 บาย
ครับผมมาไปแล้วเจอกันเจอกัน
อ่า
อืม
บาย
อ่า
ไปแล้วเฮียขอบคุณมากนะฮะ เดี๋ยวบิลเก็บกับเขานะเฮีย
อ่าครับ
เอายังไงอ่ะ
เออดีดี
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นดิ
เฮียเฮีย
บ้าทิ้งเขาไม่ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวเฮียคือนั่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดข้อมูลของร้านเฮียไว้ให้นะฮะไปแล้ว
เอ๊
บ๊ายบาย